หมีมันร้าย
อ๋อ ซาชิมิ
หึ
ซาชิมิอ่ะต้อง รู้จักกับ ดีกับลีนัท
ลีอา
ขั้นที่สาม คือต้องสามดาว
โอ้โห
ก็คือต้องรู้จักกับคนคนป่าคนป่าสามสามดาวเอ้ยสามสามดวง
คน อ๋อคนป่าใช่ไหม
ใช่
โอ้นี่ฝนตก
ถ้าเราอยากได้ซาชิมิก็ต้องรู้จักกับคนป่า
แค่นี้หนูก็เป็นคนป่าแล้วพี่
ลองให้อเมทิสมานี่ก็ให้อเมทิสกับ
อะไรอะพี่จะขิงพี่จะโปรยโปรยอาหารหมาให้ทุกคนเหรอ
ฮะ น้องว่าไงนะ
นี่พี่คิดคิดจะโปรยอาหารหมาใช่ไหม
ต่อไปว่าเมื่อกี้ให้น้องให้มาจริงเออ
อ๋อโอเคเข้าใจได้พี่ โอ้โหอเมทิสอย่างเยอะไม่เป็นไรพี่หนูก็ขโมยไป เราเป็นเพื่อนบ้านกันเราต้องรู้จักกันเอาไว้ สวัสดีครับ
ใช่แล้วนะ
ฮะ
ใช่แล้วล่ะเราเป็นเพื่อนบ้านก็รู้จักกันเอาไว้
จริงพี่ มันก๊อปเพจเสร็จแล้วอะ <coughs> ดีจ้าดีจ้า โอ้ยเก็บไข่น้อย
เอ๊ะเมื่อกี้ลืมเช็คราคาเลยว่าส้มได้เท่าไหร่
เจ้าไก่
ส้มขายได้ ร้อยบาท
ว้าว ว่ามันมีแต่ส้มโลละร้อยอันนี้ส้มลูกละร้อย
ใช
โกงราคาเนี่ย
่ โคตรดี ไวน์ได้สี่ร้อย แต่ว่าไวน์ส้มได้เท่าไหร่ไม่รู้
พี่มีซีเจลลี่ปะ
มี
ฟอลเดอร์มันบอกมันอยากกินซีเจลลี่
อ่ามี มีสามอัน
ขอ ขอขโมยไปเลยก็แล้วกัน ข้าขอรับไปแล้วนะซีเจลลี่ของเจ้าน่ะ
เอาไปเลย
อ๋อ
ไปเอาไปทำไวน์ซะนะ
หนูบอกแล้วโรงเหล้าเถื่อนของเรา
แต่เราเถื่อนเรายังผลิตยังไม่ได้เต็มประสิทธิภาพเลย
<laughs> ซีเจลลี่ will keep us healthy ขอบคุณนะซีเจลลี่ทำให้พวกเราสุขภาพแข็งแรง ปาพูดได้ด้วย
ใช่ ปลาเกมนี้มันแฟนตาซี แฟนซี นั่นแหละ ถ้าเราเอาทัฟเฟิลทำ truffle oil เนี่ย
มันจะได้แพงกว่าด้วยมั้ง
ใช่
โอ้ยหมูไม่มีนมให้มึงรีดอยู่แล้ว
ทัฟเฟิลปกติมันขายได้เท่าไหร่แล้ววะ
ห้าร้อยปะ
ฮะ ห้าร้อยเหรอ
ถึงไหมอะ จำบ่ได้
พี่หาทัฟเฟิลไม่เจอเลย เราเคยขายทัฟเฟิลยัง ทัฟเฟิลปกติ
ยัง
เราลองลองขายดู
ได้พี่
truffle oil ก็ไม่เคยขายนี่ ไป
เรียบร้อย
ลองขาย truffle oil เลย แต่ราคาน่าจะไม่ต่างเลยขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าเห็ดอบแห้งพี่นี่คือ ฟื้นฟูพลังงานสามร้อยเจ็ดสิบห้าพลังงาน ฮิวเลือดหนึ่งร้อยหกสิบแปดคือฮิวเทียวเต็ม เรากำลังจะรวยกันหมด ได้น้ำมันสน
ว่ายังไม่มีวันเขียวๆมาเลยอะ
มันเป็นอีเวนต์พิเศษที่มันที่นานๆมาทีป่ะ
เกิดยาก
ใช่ ยากแบบบางทีก็ยากเกินไป
แต่เราเจอตั้งแต่ปีแรกเลยนะวอด
อันนั้นมันน่าจะให้เราเห็นเฉยๆว่ามันมีนะ
อ๋อแล้วหลังจากนี้ก็คือ รัตบุญตกรรม
ใช่แล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำมา
อ่ะแซมไม่อยู่บ้านหรือ
เราต้องขอแซมแต่งงานแล้วปะ
ฮะ What พี่ คือคือมันมันมันจะเล่นมุกแบบไอ
เดี๋ยว
ไอหมอนั่นตอนตอนตอนนั้นก็ได้แหละแต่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 แบบอ่ะอ่ะ
เออน้องสาวเดี๋ยวพี่จะไป หาไอเดียมาให้
สู้ๆพี่
เดี๋ยวน้องก็ไป จีบไปดีไปจีบอ่าคนจีบคนป่าให้ได้สามดาว
คนป่ามันชอบอะไรเดี๋ยวหนูค่อยไป search ดูอ่ะ โอ้ยเจออีเวนต์อาบิเกลเป่าปี
ใช่
แต่ป่องในวันที่ฝนตกเนี่ยนะ สวัสดีฮะ ฮินาซึรุทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ทั้งที่ตอนนี้ฝนตกเลยเนี่ย อ๋อฉันมาทำงานน่ะ อย่างนั้นเหรอ อ่า ฉันมาที่นี่เพื่อที่จะใช้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองน่ะ แต่ว่านะฉันจะไม่ไป เอ่อดอนไมล์คือฉันจะไม่คิดมากเกี่ยวไม่คิดเกี่ยวกับธุรกิจของนายก็แล้วกัน นายเปียกโชกเลยเนี่ย เออเข้ามาอยู่ใต้ต้นไม้หน่อยไหม นี่มัน มหัศจรรย์มากเลยนะที่จะสามารถอธิบายความรู้สึกนี่น่ะ ดู ฝนพวกนี้กำลัง กระซิบ อยู่บนเหนือเหนือ ทะเลสาบที่เงียบสงัด เฮ้ยนั่นมันมินิฮาร์ปนี่ นี่นายเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ยที่นาซึรุฉันประทับใจมาก คุณในชีวิตจริงเรื่องไม่เป็น
ฮะ
อย่าว่าแต่เล่นดนตรีเลยแค่โน้ตยังอ่านไม่ออกอะ
เรื่องธรรมชาติ บางทีก็ไม่เป็นเหมือนกัน
จบแล้ว หนูลืมแล้วเนี่ยหนูจะมาทำอะไร
มันจบแล้วอนาคิน
ที่ถ้าเข้าเข้าบ้านเซบาสไปอีกเจออีเวนต์เซบาสอีกนี่ฮา
วันแห่งอีเวนต์
เฮ้ยเซบาส ถ้านายโชคดีนายจะเห็นกบอยู่ข้างนอกนะ
ไม่เชื่อ
นี่แปลว่าวันนี้นางไปคาเฟ่กัน โอ้พี่จอหนูศูนย์ดาว
น้องหวังยังไงนะ
ดีและไม่ยังไม่โดนอีเวนต์สิบดาวเซบาสไม่งั้นกรี๊ดแน่ กลับไม่ทัน อันนี้คือพี่ผจญภัยอยู่ในเมืองเหรอ
ใช่ พี่ก็ติดพี่พี่ก็เจอฝูงมันกำลังไล่ฆ่าพี่
ยังไม่ตายใช่ไหมพี่
ยังไม่ตาย พี่รอด ด้วยปาฏิหาริย์
มันเป็นปาฏิหาริย์
ใช่
เฮ้ยปักแซมยังไม่มาว่ะ เฮ้ยฮินาซึรุ พอดีว่าฉัน อะไรอะ read anything อ๋อ คือก่อนหน้านี้ไปอ่านเจออะไรในน่าสนใจน่าสนใจในห้องสมุดเอาไหม เดี๋ยวเซบามาแค่นี้เหรอ แต่ไอ้กงที่เหลือไม่มา
อืม
กงเพื่อนนางอะ อ๋ออันบิเกลไม่มาแซมไม่มา อันบิเกลอยู่บ้านพี่ส่วนแซมไม่มาเซบาสนางเลยมามานั่งแป๊บหนึ่งแล้วนางก็กลับบ้าน
เศร้าเลย
<laughs> ไม่มีเพื่อน
ไม่นะ
น่าสงสารอ่ะ
เศร้าสิ จริง
เอ้ยทานตะวันโตแล้วพี่เอาดอกหนึ่งใช่ปะ
ใช่
เก็บแหละ
เก็บเลยก็ได้ โอเคอย่างน้อยก็ได้ ได้สิ่งที่ไม่ใช่
<laughs> หนูเก็บไว้ในกล่องแล้วดูนอนนี่ อยู่กับดอกป๊อปปี้เลย
โอเค
ป้ามานีบอกว่าอยากได้อามีที่สักชิ้น ได้
<laughs> ยังมีจะมีเยอะมาก เยอะจนเอาถมบ้านได้
นี่ไงที่สุดเราก็มีหินกับไม้เยอะ
มันจะไม่ได้สักก้อนสองก้อนเลยเหรอ
พี่ไม่ศรัทธาพอ
มันได้แต่สิ่งที่ใกล้เคียงอ่ะ
นั่นก็คือ
มันก็ไม่ใช่ อ่าอเวนเจลิน
ฮะพี่ได้เวนเจลีนพี่กดด้วยเหรอ
ก็แย่แล้ว
ฮ่ายโทปัสสุเดซื้อ
พี่ว่าแทนที่จะเอาจีโอไปตีใช่ปะ
อืม
พี่เอามาซื้อโทเทมเอาไว้วาร์ปมานี่ พี่จะไม่ต้องเสียเงินห้าร้อยบาท เพื่อที่จะ นั่งรถมาพี่ก็แค่ซื้อสวาปไป
เออ เอาเลยพี่
แต่จริงๆคือพี่ซื้อแค่อันเดียว
แต่ตีมันตีหนึ่งแล้วนะพี่
ใช่พี่เห็นละ
พี่ก็เลยซดกาแฟ
ไม่ห่วงพี่เดินถึงบ้านแล้ว
อย่านอนบ้านหนูนะพี่หนูนอนเต็มเตียงเลยตอนเนี้ย
อืม ไม่ต้องห่วงพี่ถึงบ้าน
ทั้งเตียงเป็นของหนู อีกวันหนึ่งพอนะพี่
ต้องมีแมว ฮะ ได้
พรุ่งนี้
คือวันนี้พักก่อนเหรอ
คือวันสุดท้าย จบวันนี้ในวันที่สิบ
โอเค
หรือเปล่า
เราต้องมาร์กเอาไว้ในหัวว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด จะมีไอ้นี่นะ ตอนเช้าซ่อมรั้วไปนิดหน่อยน่าจะดีเหมือนเก่า เติมน้ำให้เหมียว ว้าว อาบิเกลซ่อมรั้วให้ด้วย พรุ่งนี้เราจะมีการรวมตัวที่ชายหาด
แล้วก็หยุดก่อนอีเวนต์อีกแล้วเหมือนนัดกันมาเปล่าไม่รู้
ที่กินนะเรานัดกันมานะฮะ
เหมือนตอนแรกไงพี่ที่แบบเออเล่นหยุดก่อนอีเวนต์อีก่อนก่อนกิจกรรมอะ
ใช่ ไม่ถึงที่
ยังตกใจเรื่องตอนเป็ดไม่กระโดดลงไปไม่หาย
มันคือเป็ดโปรไง น้องไม่เชื่อพลังของเป็ดโปรอ่ะ
อันนี้ก็โปรเกิน ถอยไปที่รัก โอ้โหเดินลงมาข้างล่างแล้วเพิ่งรู้ว่าลืมอะไร
มีเป็ดโปรใช่ปะล่ะ
<sighs> Red Cabbage
ไอ้ป้ามัน
เมื่อก่อนหนูทำฟาร์มอย่างเดียวไงพี่เวลาหนูเวลาหนูถือของใช่ปะ หนูก็จะถือพลั่วถือขวานถือโบรดน้ำถือที่ขุด ถือเคียวแล้วก็ถือไอ้ที่รีดนมวัว ไปเลยพี่ติดมือไปเลยไม่ไม่เก็บไปใส่กล่อง
ตอนนี้เรามีมาเยอะมากหินเยอะมากจะไปทำอะไรบ้างล่ะ
ทำบานเพิ่มไหมพี่
เอาเลย
หนูจะได้ย้ายวัวไปแบบไปแบบไอ้ย้ายพวก หมูไปบานอื่น
อย่างตอนนี้พี่จะให้ของขวัญอาบิเกล เท่าไหร่สตาร์ก็ได้มัน เอ๊ะ พี่ได้ Stardrop
จากอะไร
ไม่รู้อ่ะ
พี่พลังงานเท่าไหร่แล้ว
พี่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง
มากกว่าหนู
ที่รักผลไม้นั่นอยากให้เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนความรักของเรานะ
อ๋อ
อาบิเกลให้ Stardrop พี่
อ๋อพี่หัวใจครบสิบสามดวงปะ
สิบสอง
หรอเออมันมีจำไม่ได้ว่ามันเพิ่มกี่ดวงอะ
พี่สิบสองจะพักนะน่าจะสิบสองใกล้จะสิบสามอ่ะ
อืม
เอาวะ
เอาวะ
น้องรีบแต่งงานนั่นแหละ
เจอกันฤดูหนาวพี่
เส้นทางอีกยาวไกล
อีกยาวไกล
เอ๊ะ ได้เวลาลงเมือง
สู้ๆพี่ เดี๋ยว search แป๊บพี่จอนจัดเขาชอบอะไร ลุงชื่ออะไรนะลิงนัทเหรอ
ส่วนน้องก็ อันนี้ก็ได้นะ
อะไร
อะไรอ่ะไม่ถึง เอ ก็ละ แบบบานนะ
อ๋อ โอเค ชอบของง่ายอยู่ หาได้
อยากได้พวกแบบว่า แคคตัสซีดอะไรพวกนี้ไหม
ฮะ
มีหุ่นรองเสื้อเลยนะเอาปะ
เอาไปทำไมพี่ แฟชั่นที่ได้มาจากเอมิลี่อะนะ
ใช่
ขอพี่อย่าเลย โอ้ยแทนที่จะลงไปข้างล่างตัวฉัน อ่ะเอางี้จำไว้ตื่นเช้ามาต้องมาหยิบที่รีดนมวัวก่อน เอา quest ไปส่งแล้วครับ
สวยงามครับ
เที่ยงยังอยู่บ้านใช่ไหมครับ
ไม่อยู่แล้วครับ
ปรากฏไปอยู่บ้านพีเอฮาเลย
ฮาจริงนั่น
สวัสดีครับป้า ไอเชนมันเมากับป้าอีกแล้วเหรอวะหรือว่าเขาไม่เช็ดกันเลยตั้งแต่คราวก่อน ที่เมาแหลกกันมา
ก็ใช่
จะตั้งชื่อแพะว่า
แปร
กันยู
การอยู่แอทโฮม
เอาเอาอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรดีพี่
ชื่อว่า อืม เจ้ายนต์เจ้ายนต์
ไม่ โอ้ แกะภาษาแกะคาราโอเกะเขียนไงวะพี่
แอะ
ไม่ได้ร้องไงเขียนไง
เขียนว่า อะไรอ
เขียนไงหนูเขียนคาราสาราคาราคาราโอเกะไม่เป็น
แกะไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะเขียนไปเลยชีต ไม่ใช่ชีฟนะชีต
ชีส
ซับนรกจัด
ชีสชีส
อุ้ยได้เบรก ไอ้แซมมันไปอยู่ไหนของนางเนี่ย หาตัวยากนะหล่อน
ว้าว
เฮ้ย เจอตัวแล้ว
อืม เหมือนน้องกำลังจะไปจับผู้ร้ายเออ
หนูเรียกนางว่าหล่อนแล้วอะก็จะหาเจอตัวนั้นหล่อนแบบโอ้โหแบบเอ๊ะอยู่ไหนของมึงเนี่ยอย่างเงี้ย ฉันเริ่มจะหมดความอดทนกับแก ชิน
ชอบความที่ใช้คำว่าหล่อน
โอ้มีแต่พกกล้ามโอเคกูให้คำแนะนำแบบกล้ามๆเหมาะสมจริงๆ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่สมองใช้กันแต่กล้ามเนี่ย
พลังแห่งกล้ามเนื้อ พลังแห่งมัดกล้าม
เอาจริงๆรอเอเลียสมันออกมาจากบ้าน
น่าจะชาติเศษ
หืม
น่าจะชาติเศษ ไปกำลังจะออก
ตอนนี้หนูกำลังจะเป็นมิตรกับทุกคนในหมู่บ้านอยู่ มิจฉาชีพ
มีแบบ มาเลยเชียว แล้วตอบแล้วตอบก่อนที่พี่จะถามเลยนะประเด็น
<laughs> หนูเป็นมิตรไงพี่
โอเคเชื่อเชื่อ
อีกนานมันอยู่บ้านมาวะอยู่
คนต่างอยู่บ้านใช่ไหมสิ
โอ้หัวใจขึ้นหนึ่งดวงชอบ ชอบขนาดนั้นเลยเหรอ
น้องได้ไปจีบคนที่จะให้ จะให้ซาซิมิน้องยัง
เออ เซวะไงพี่หนู นี่แล้วหรือว่าให้หนูจีบทุกคนในหมู่บ้านนะสนสนใจปะล่ะ
อืม
หนูสงสัยเรื่องตำนานไก่ฟ้าอยู่เนี่ย
เออ พี่ตาย
ไม่เป็นไรนะพี่ หนูอยู่ร้านสตาร์ลูนอะ
อ่าโอเคเสียเงินสองร้อยเจ็ดของที่หายไปเป็นของกอไก่ ก็ยังดี คือเมื่อกี้พี่พี่เหม่อใช่ปะแล้วอยู่ดีก็เรียบร้อยเลย
อยู่ดีก็สติหลุด สวัสดีครับพี่
สวัสดีจ้า
เรามีแกะแล้วเราจะมีขนแกะ
ทำไมไก่ไม่ดอกขนไม่ดอกขนไก่มา
เรามีแต่ขนเป็ดอะพี่
อ๋อเหรอ
อาหารที่ฉันยังไม่กินเอาไป วันนี้ช่างแสนสั้น ถึงเวลาระเบิดเซิร์ฟแล้ว
ที่ราคาแบบ โอ้อันนี้ละสองร้อยห้าสิบเลย จ้า
อืม
ผิดโอเค เวลาระเบิดเซิร์ฟ
ระเบิดเซิร์ฟ
ตูม
ยังยังหนูระเบิดไม่ได้ระเบิดไม่ได้ระเบิดไม่ได้ระเบิดระเบิด ระเบิดเซิร์ฟไปเลยสิครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับ ก็อย่าลืมไปสนับสนุนผู้พัฒนาด้วยก็คือไปซื้อเกมเขานั่นแหละ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าผม ปุ้ย